กรอสังใบสั้นสีดาใบนี้จะมีพุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงินโดยพุทธคุณณโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านลงพุทธคุณของยันพลังตัวเลข16ตัวซึ่งจะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาบณเมตตาลงยันพลังตัวเลข4 2 8 9และ6 3 9าซึ่งเป็นยันพลังตัวเลขที่เสริมในเรื่องของการเงินการเงินจากมีคนมาเกื้อมาหนุนมาคำมาคุณและการเงินจากโชคลาภด้านในมีพุทธคุณของยันเศรษฐีซึ่งยันนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภและณเมตตาณเมตตาส สำคัญมากๆเลยนะคะมีคนมาเกื้อมาห,หนุนมาคัม,มาคุณเพราะนะเมตตาและพุทธคุณของยันพลังตัวเลข9ก้าตัวชุกคุเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภจะนําพาแต่ความโชคดีมาให้กระดอบซางใบนี้สามารถที่จะใส่ธนบัตรได้ชั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับมีช่องสําหรับใส่เงินเหรียญได้และมีช่องใส่บัตรทั้งหมด8ช่องเป็นหนึ่งความเป็นมงคลค่ะใครที่ขี้เกียจช่องคาถาไม่รู้จะเอาของมงคลใส่อะไรในกระาสร้างให้เฮงให้ปังกระาสร้างใบนี้มีให้ครบเลยนะคะคนเกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันพฤหัสวันเสาร์และวันอาทิตย์ใช้กระดสร้างใบสีดำและเป็นมงคลเสริมการเงิน,นงโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยนะคะ